พาเพื่อนๆมาชม พญามังกรที่อุทยาน นครสวรรค์ครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันใกล้ๆเลยครับ นั่นเลยสวยมาก ด้านข้างด้านซ้ายนะครับ สูงประมาณ 15 เมตรครับผม พญามังกรเกศสีทอง อยู่ตรงกลางครับผม และมีเหล่าลูกบริวาร อยู่รอบๆครับ ร่มรื่นมากครับผม ที่อุทยานมีบ่อน้ำใหญ่ ผ่านมามาแวะถ่ายรูปกันครับ สวยเลย พาเพื่อนๆดูโดยรอบตัวเลย ดูใกล้ๆครับ ด้านท้ายของพญามังกร ครับ ขวาครับ ซ้าย ไปรับชมใกล้ๆครับผม สวยมาก พญามังกรแล้วก็จะมี มังกรบริวารนะครับ สี่ทิศ พาเพื่อนๆมาชมกันใกล้ๆเลยครับผม วันนี้พามาชมมังกรธาตุต่างๆที่ปากน้ำโพครับผม นครสวรรค์ สีแดงเกล็ดสีแดงชมพู สีส้มครับ มังกรธาตุไฟ สวยเลยครับ คู่อยู่กับธาตุดินครับผม มังกรธาตุดิน นั่นเลยครับ สีเหลือง เกล็ดสีเหลือง สวยมาก มังกรธาตุดินครับ มาชมมังกรธาตุต่อไปครับผม เกล็ดสีเขียว เข้มสลับสีเขียวอ่อน มังกรธาตุไม้ครับผม สีเขียวนี่คือมังกรธาตุไม้ครับ นั่นเลย อยู่คู่กับมังกร เกล็ดสีน้ำเงินสวยงามมากครับ เป็นมังกรธาตุน้ำครับ เห็นนั่นเลย มังกรธาตุน้ำ ธาตุทั้งสี่ครับ ดินน้ำไฟลม สวยมากครับผม พาไปดูใกล้ๆเลย ธาตุลมกับธาตุน้ำอยู่คู่กันครับ ไปลอดท้องมังกรกันครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคล เห็นเกล็ดไหมครับ เลยครับ สวยมากครับผม ธาตุน้ำกับธาตุลมคู่กันครับ ท่านใดผ่านมาพาน้องๆหนูๆมาถ่ายรูปคู่กับมังกรได้ครับ สวยมาก อยู่ริมสระน้ำใหญ่เลยครับ เป็นทางด้านบนที่ให้เห็น โดยรอบอุทยานครับผม